สวัสดีครับผมเชน วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Nine Childs St เวอร์ชัน Demo นะฮะ เอส ที นี่เนี่ยจะย่อได้สองอย่างนะครับ มาจาก Street หรือว่า Saint นะครับ Saint นี่แปลว่านักบุญ Street นี่ก็คือถนน แต่น่าจะเป็นถนนมากกว่านะครับ ถนนเด็ก เก้า คน อย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูแปลกๆดีนะ อาจจะเป็นชื่อของมัน เป็นชื่อเฉพาะนะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ Demo ก็เป็นเวอร์ชันตัวอย่างนะครับ ก็คือเป็นเกมตัวอย่างอยู่ ยังไม่ใช่เกมเต็มเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกมเต็มจะเป็นยังไงเหมือนกัน จะมีออกมาวางขายหรือเปล่า อันนี้เป็นเกมฟรีนะฮะ ผมไปหามาจากเว็บเว็บหนึ่งที่มีชื่อว่า itch dot io หรือเปล่า หรือว่ารวมๆกัน itch dot io หรือเปล่า เห็นเคยได้ยินเขาพูดๆกันอยู่นะฮะ เกมก็เป็นเกม Horror นะใช่ไหม เป็นเกมสยองขวัญ แต่ไม่รู้ว่าผีจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ภาพมันกระพริบนี่คือมันบั๊กหรือว่ามันไฟกระพริบวะ เราเริ่มเล่นอะไรก็ได้ครับผม เราไม่เสียเวลา โอเคครับ ผมบอกก่อนเลยว่าภาษาอังกฤษผมไม่แข็งนะครับ ผมจะได้แค่ basic basic แล้วก็จะเอา Google Translate ช่วยแปลนะครับ อาร์มินก็คือตัวเอกของเรื่องนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรานะครับ เป็นเด็กที่เหมือนกับว่าอยากรู้อยากเห็นมากๆนะฮะ เหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะเก้าขวบนะครับ แล้วก็หลังจากงานวันเกิดเขา เขาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ที่ไอ้บ้านร้างที่อยู่ตรงข้ามถนนนี้ไปนะฮะ คือหนึ่งเขาก็ได้เห็นเหมือนกับแสงอะไรสักอย่างที่อยู่แบบในหน้าต่างนะฮะ เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปไอ้บ้านลึกลับแห่งนี้นะครับผม เราสงสัยมากๆครับ เป็นเด็กขี้เสือกครับพูดง่ายๆ ก็เลยอยากไปนะครับผม ผมบอกกันเลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่กลัวผีนะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ตกใจยากมากๆนะครับผม พูดจริงนะครับ <laughs> โอเค press E โว้ เสียงจิ้งหรีด อุ้ย มุมกล้อง โอ้โห เสียงจิ้งลงจิ้งหรีดผสมกับเสียง noise ในไมค์ผม อันนี้แคสเกมที่สองครับ จะเป็นเกมผีเกมแรก โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยู่กับผมนะฮะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์ใช่ไหม อุ้ย อันนั้นเดินไปได้ปะอุ้ยวิ่งได้ด้วย อ่าว กำแพงล่องหนแฮะ นี่มีต้นไม้นะครับ โอเค บ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นบ้านที่เราต้องการมา เอ่อ สำรวจ Get into the house เข้าไปในบ้าน ยังไง ยังไงอะ เดินรอบบ้านอะ อู้ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับทุกคน แต่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยกลัวนะฮะ นี่เป็นทางเข้า เราควรจะสำรวจหรือเปล่า โอเค ตัน มันเป็นกำแพงล่องหนนะฮะ ช่วยครับ โอ้ มุมกล้องค่อนข้างจะเหมือนจะไม่เคยเห็นเกมแบบนี้เลยฮะ มุมกล้องมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เหมือน เอฟ โอ วี มันต่ำมาก <coughs> ต่ำมากนะฮะ ขอไปผม มันจะเบลอๆด้วยนะ ระยะไกล โห มืดมากทุกคน ไม่มีไฟฉายคือมองไม่เห็นอะไรเลย อะไร อะไรเลยนะฮะ นี่ผมพยายามส่องรอบบ้านก่อนครับผม เข้าได้ เดินได้หมดเลย ใช่ไหมตรงนี้ นี่ก็รั้วนะฮะ โห มุมกล้องมันเริ่มทำผมมึนแป๊บนึง เราเดินรอบๆบ้านดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็เหมือนจะเป็นแค่รอบบ้านเปล่าๆนะฮะ ที่มองยากมากๆ เพราะว่ามืดมากๆนะฮะ ปุ่มนี้กด โอ้ กำลังจะพูดเลยว่ากดอะไรไม่ได้นะครับ กด F นะครับ ปิด เปิดปิดไฟฉายได้ แล้วมันมีเสียงตุ้ม โอเคนะครับ รอบบ้านไม่น่ามีอะไรใช่ไหม หรือมีวะ มีหลังบ้านเข้าได้ไหม อุ้ย มีจริง แสดงว่าหน้าบ้านเข้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปดูหน้าบ้านแป๊บ เอ่อ บรรยากาศทำใช้ได้เลยนะฮะ โอ้ my god อ๋อ ก็มีบันไดเหมือนกัน ดูรอบๆกันนะฮะ มันเดินได้รอบบ้านจริงนะเนี่ย ใช่ไหม ออกมาเดินเข้าได้หมดเลยนะครับผม โอเค เราเข้าประตูเลยก็ได้ มุมกล้องใช้ได้ฮะ อ้าว สรุปคือกูต้องเข้าหลังบ้าน หรือไง อ๋อ <laughs> ชอบเดินไปดูข้างหลังก่อนนะครับ แล้วพอกลับมาข้างหน้าแม่งก็เข้าไม่ได้ ทำไมวะ โอเค โอเค เนี่ย เรามาเข้าหลังบ้านก็ได้ ในกระจกมีอะไรเหรอ ทำบรรยากาศทำเสียงค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้เสียงมึงหมุนใช่ไหม เอาแล้วครับ ยังไม่ทันเข้าเลย แม่งเอาละ ขาผมเริ่มสั่น นี่ อู้ my god Examine the room with light on the second floor เหมือนกับว่าให้เรา ปิดได้ด้วย เปิดได้ไหมอ๋อ ยังเปิดได้อยู่ เปิดไว้ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าให้เราสำรวจห้องต่างๆ แล้วก็ไอ้แสงไฟที่เราเห็นมาจากข้างบนชั้นสองใช่ไหม โอ้โห shit what the fuck มาดิวะ กูไม่ กูไม่กลัวมึงหรอก You can see the objective in the E S C อ๋อ เราจะเห็นเป้าหมายของเรานะครับ หรือว่าเขาเรียกอะไรอะ เออ ใช่เป้าหมายแหละ ว่าเราต้องทำอะไรในตอนนี้นะครับ อันนี้ประตู อุ้ย เชี่ย เสียง เอ็ม พี สาม ทางนี้ก็มีทางขึ้น ทางนี้ก็มีทางขึ้นนะฮะ ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างตกใจยากนะครับโอ้ยเชี่ยมันเปิดได้หมดเลย อ๋อนั่นคือไฟที่มาจากข้างบน แล้วก็มีเมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วไฟอันนี้มันติดนะฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย ผมเป็นคนตกใจยากนะครับ นึกถึง The House เลยเฮีย From มาจากเอ่ออะไรวะ เชลยาบินสก เป็นอะไรรัสเซียเหรอสกเนี่ย โนโวเอ่อขอโทษนะ โนโวโลโนโวลอสซิสกายาสตรีทโอ้โห เกมสัญชาติอะไรวะเนี่ย ถึงลอนดอน ถนนเด็กน้อย เอ่อถนนเด็กน้อยเก้าอะไรสักอย่างนะครับ อุ้ยเชี่ยแม่งมีอยู่ดีๆแม่งมีปิดไฟฉายกูเองด้วย กูกำลังนั่งแปลอยู่ว่านึงไอ้เหี้ย มันคงไม่มาข้างหลังตอนที่กูกำลังอ่านใช่ไหม สวัสดีแจ็ค ผมเป็นแฟนคลับของคุณมาอย่างยาวนาน และผมก็ชอบงานของคุณมาก I would like to get an exclusive doll please answer ผมต้องการแบบ ตุ๊กตาที่แบบ exclusive สำหรับผมอ่ะ คุณช่วยโทรกลับหาผมได้ไหม ใช่ไหม เชี่ยแม่งน่ากลัวทุกคนวันนึงผมผมเออแต่ผมเป็นคนที่กลัวยากเตะได้ปะ เชี่ยกูล่องหนเหรอ ทางนี้ไปได้ไหม ไปได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอสำรวจข้างล่างก่อนแล้วกัน ทางนี้ หืมบ้านใหญ่เนาะทำไมข้างนอกมันดูเล็กวะ โอ้โห มีห้องน้ำนะครับโอ้โหฉากใช้ได้เลย ยอด แม่งเปิดได้หมดทุกอย่างเลย โอ้ my god โอ้แม่งเปิดได้จริง อุ้ย <coughs> เก็บทรงหน่อย อ่า ใครมันมาเปิดทีวี ปิดได้ไหม ซูเปอร์ทีวีนะฮะ ชื่อเอ่อยี่ห้อใช่ไหม เพลง เพลงอย่าดับดิ มันน่ากลัวเพลงดับอ่ะ อันนี้บันไดทางแรกที่เรามาใช่ไหม อ๋อว่ามันก็เชื่อมเชื่อมกันหมดนะฮะ เชี่ยกูเริ่มหลอนเงาแล้วแป๊บนึง อันนี้ห้องที่เรามาตอนแรกนะครับผม ใช่ไหม เปิดไฟได้ปะ ไม่ได้ ประตูข้างนอกยังเปิดอยู่ เดี๋ยวทางนี้เชื่อมไปไหนเอ่ย เปิดไม่ได้ งั้นเราก็ต้องขึ้นข้างบน อ๋อ ทางนี้มันโดนบล็อกไว้นะฮะ ต้องขึ้นทางนู้นทางเดียวเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะ มันวิ่งได้นะครับ แต่ว่า ความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วจากตอนเดินมากเท่าไหร่ ทุกคนไป อืม มีการทำรูปหน้าคนให้เราตกใจนิดหน่อยนะฮะอันนั้นเป็นไฟที่เราเห็นจากบ้านของเราใช่ไหม อืมเดี๋ยวเราเดินสำรวจก่อน อันนี้เป็นห้อง ห้องซักอบรีดเหรอ อันนี้เปิดไม่ได้นะผมโอเค ผมเตรียมหงิกเท้ารอละ เชี่ยหน้าคนแม่งหลอนว่ะ เชี่ยนี่ก็หน้าคนหน้าเด็ก หัวกะโหลกแม่งไม่หลอนเนี่ยรูปอะหลอน นั่นคือเสียงประตูอะ What the fuck อ๋ออันนี้เป็นบันไดที่โดนบล็อกไว้เมื่อกี้นะฮะ Who the fuck is that มันก็คือห้องที่กูมาไม่ใช่เหรอวะมันมีคนเหรอ ไม่เอานะ โอ้โหห้องแม่งใหญ่ ปิดนะ อุ้ยเหี้ย มึงจะไม่ออกมาใช่ไหม สัตว์แล้วแล้วทำไมกูต้องหันหลังเข้าวะเมื่อกี้ แม่งเหมือนเซตมา มึงจะไม่ออกมาใช่ปะ กู ห้องไหนที่กูถอยหลังเข้าแม่งเจอทุกห้องเลยไอ้เหี้ย หาย ถามจริงมีหลบด้วย กูไม่เปิดประตูมึงอะมาดิถ้ามึงเปิดกูก็ปิด เอ่อหมายถึงว่ากูก็เข้านี้แล้วกูก็ปิดอะ แล้วใครเข้ามาเล่นเครื่องเล่นเพลงวะเนี่ย พวกไปถึงห้องนู้นอะแม่งหลุดแน่นอนในตัวเหี้ยเนี่ยหลุดออกมาจากไอ อะไรวะ ไอตู้เมื่อกี้แน่นอนเลยกูก็วิ่งออกจากบ้านดิรอเหี้ยอะไรอะ กูจะเข้าไปอบหลบหลบในตู้ทำไมอะกูวิ่งออกจากบ้านไง ห้องนี้ เปิดได้หมดด้วย ข้างบนมีไฟเล็กๆไฟดวงหนึ่งนะฮะ เป็นห้องเก็บของอันนี้เหมือนจะเป็น ห้องนอนห้องนอนนี่มันเยอะเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็จะมาห้อง ไฟอย่ากระพริบดิเฮ้ย เฮ้ย Leave the house ทำไมทำไมทำไมอุ้ย ผมเป็นคนตกใจยากนิดนึงนะฮะ I was waiting <laughs> waiting for you ฉันรอนายอยู่นะ This is for you อามิน นี่คือสำหรับมึงอามิน โอเคไอสัตว์ กูไม่พูดดีนะไอเหี้ย แม่งทำกูตกใจ โอ้โห เอ้า บันไดนี้ปิด กูต้องไปลงบันไดนู้น แล้วกูก็ต้องเจอมึงไง ใช่ไหม ห้องนี้เปิดได้ยัง เหี้ย โอเค ไปได้ทางเดียวนะฮะ Speedrun มา เหี้ยอะไรก็มาเหอะมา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  กูไม่หัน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 กูวิ่ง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  ประตูอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดนตรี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 ปิดตูปิดอัดหน้าขังตัว อะไรอะไรไม่ไม่ไม่ ประตูนี้เหรอเอ้า ฮัลโหลมีคนอยู่ไหมครับ สัตว์กูไม่กล้าเดิน เสียงกูเดินหรือเสียงใครเดินวะ นี่ห้องทีวีนะ แล้วมึง แล้วกูต้องไปไหนอะ มีเสียงร้องไห้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟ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  กูโอเคกูได้ยินแล้ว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  กูได้ยินแล้ว เสียงร้องไห้ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ แต่แต่บรรยากาศน่ากลัวชิบหายเลย อุ้ย กูตกใจสองรอบทำไมอ่ะเออ มึงยังอยู่ใช่ปะ มาจากห้องไหนวะ ห้องนี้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  เมื่อกี้มือคนหรือเปล่าอ่ะหรือกูตาฝาด ห้องนี้เหรอแล้วกูเข้าไปไงอ่ะ เอามีมีโน้ตตรงนี้ด้วยเหรอ I always knew that children attracted me. They carry good in them. In my house and in me. This good has always been absent. Now in my house. ไอ้เชี่ยกูรำคาญเสียงเด็กว่ะ แล้วมันก็เปิดไม่ได้ด้วยไง กูต้องไปไหนอะ เสียงอะไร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  เสียงอะไร มันเป็นเกมอะไร puzzle เหรอ อะไรอะเสียงอะไรอะ เฉลยดิ เสียงเหี้ยอะไรวะ หืม หืมหืม หืม ไม่กลัวมึงหรอกไม่ตกใจด้วย นี่มันห้องที่เราออกมาตอนแรก อ๋อ แล้วกูต้องไปไหนอะ ต้องเดินกลับไปให้อีเวนต์อัปเดตหรือเปล่า ไอเหี้ยหายจริง ไปไหนแล้วครับ คุณหนู มันมีให้ซ่อนนะ เด็กวะ ไอ้ตุ๊กตาเหี้ยมันหายไปแล้วปะนึง แล้วกูต้องไปไหนอ่ะ ข้างล่างมันก็ไม่มีอะไรปะ ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบรรยากาศแม่ง เงียบๆดิ ต้องไปไหนอ่ะ ต้องลงมาข้างล่างอีกแล้วเหรอ เชี่ยกูไม่ไหวแล้ววะ ขอกินยาคูก่อนครับ ยาคูเติมพลัง วิ่ง อุ้ย ตกใจยากอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมก็แค่แอคไปงั้นอ่ะ <coughs> ไอ้ผีดำๆนี่มันออกมาตลอดเลยนะ อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ ได้ข่าวว่าไฟฟ้ามันก็ไม่ค่อยจะมีนะ ไฟมันมาช็อตตรงนี้ได้ไงวะ แล้วแต่ทีวีเปิดติดแสดงว่าไฟฟ้ามี อะไรของกู เดินไปเดินมากลับขึ้นไปข้างบน อันนี้ อันนี้เปิดได้ปะ ก็ยังเปิดไม่ได้ สัตว์ หรือกูต้องหากุญแจเหรอ นี่กูพลาดอะไรไปหรือเปล่า หรือผมพลาดจริงๆวะ มาหนึ่งทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดิอย่าดิ เสียงเคี้ยนี่กูไม่ชอบ มัน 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 มันมีไฟตรงนี้แสดงว่ามีอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ ไฟมันแปรบๆ มันดูหาของยากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าแม่งเปิดได้ทุกส่วนเลย ผมเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ <laughs> ผมไม่กลัวหรอกนะ ผมแค่อยากแชร์ประสบการณ์ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
Spike planted.
แม่งเล่นเกมอยู่ไอ้เฮ้ยไฟไฟ คืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไรไฟไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนกูจะหมดสติ แต่ไม่ได้ล่วงอยู่บนที่นอน อ๋อเชี่ยมันมีโน้ตตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ I don't reach I need a chair มึงอยู่ไม่ถึงเหรอ ก็ถึงนี่ และอะไรคือ I don't reach I need a chair วะ อันนี้น่าจะเป็นที่ขาดต่อๆกันนะฮะ ใช่ปะ อะไรอะแป๊บนึงดิ มันกระพริบอะไรอะ อ๋อ กุญแจ เห็นแล้ว ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ หลุย โอ๊ย อย่าปิดไฟฉายกูดี หลุย อะไรเนี่ย อาศัย ชีเธอนาย เขาเธออายุเก้าขวบ I build her slide in the backyard ทำสไลเดอร์ให้อยู่ที่สวนหลังบ้านเหรอ Steve is my new nine year old friend Steve เป็นเพื่อนใหม่ อายุเก้าขวบของฉัน ฉัน เอ่อ build a swing เหมือนกับว่าสร้างชิงช้าให้เหรอ Andrew is m แล้วก็หายไป เก้าอี้ไหนอะ กูต้องไปเอาเก้าอี้จากที่ไหนอีกอะ เขาบอกว่าเราตัวไม่ถึงนะฮะ ต้องหาเก้าอี้มาเพื่อที่จะ โทษทีฮะ เสริมตัวขึ้นไปใช่ไหม ทำให้ตัวมันสูงขึ้น แล้วกูจะไปเอาเก้าอี้จากไหนวะ แป๊บนึงผมนึกก่อน เชี่ยมันปิดหมดเลย ไฟ ทำไมไฟมันมืดจังอะห้องเนี้ย กูคิดไปเอง นี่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 ได้ปะ เอาได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  แกร็บแกร็บอะไร แมวนาเสียงทีวีมันดังยังอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวแมวแมว จริงๆสีแดงก็สวยดีเหมือนกันนะ ผมไม่ได้กลัวนะ ผมก็ yeah มาเดมาเด มาเด กูวิ่ง ทุกคน อยู่ผม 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 ทุกคนอยู่กับผม ทุกคนอยู่กับผม อ้าเย็ดแม่ ปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงเอาตู้ปิดไปทำไมอ่ะ โอ้ยเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ยกูแอบก็ได้มา อ่ะ ปิดไฟด้วย เปิดไฟด้วย ไอเสียงเคาะๆถ้าใครได้ยินก็เสียงในไมค์ผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงในเกม ขอขอดื่มยาคูก่อน อุ้ยเหี้ย ผมไม่ได้ตกใจ เราเก็บทรงอยู่นะครับทุกคน จริงๆเดี๋ยวนะ บันไดหาย ไอสัตว์ เดี๋ยวเคี้ยนี่แม่งจริงๆเลย โอ้โหเปิดทางใหม่เปิดทางเดิมให้กูด้วย กูก็คือกูก็ต้องลงไปปะ ออก ไม่ให้กูออก เสียงอะไร เสียงอะไรกรอบแกรบกรอบแกรบ แมวดิแมวดิ โอ้ย เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรอะ แล้วกูต้องไปไหนอะ มันล็อกอะ เอา what เอาเอา เดินขึ้นไม่ได้แล้วด้วย ลงแล้วไม่ให้กูขึ้น อะไรวะ Objective เรื่อยๆเรื่อยๆแอบตู้ได้ไหม คิดว่าแอบได้นะ อู้ จะได้เนี่ย แอบทำไมอ่ะ ไฟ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  ไฟ ต้องไปไหนต่ออ่ะ เออแล้วบันไดเหี้ยเนี่ยมันหายไปไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า เอ้า what เอามึงกั้นไม่ให้กูเข้าอย่างนี้เลยเหรอ อะไรวะ ห้องนี้หรือเปล่า อ้าวใช่เฉย เอาเป็นห้องใต้ดินพากูลงนรกอีก ไม่เอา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  อะไรอะไร หุย ไฟส้มๆไฟส้มๆไฟส้มๆ ไปไปไป ใครมันกระซิบเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเอาไฟดับ โอเค คืออะไรอ่ะ คือหัวใจมึงเต้นแรงขนาดลงลงระเบิดเลยเหรอ ลงมึงกระตุกงี้เลยเหรอ ทำไงอ่ะทำอะไรต่อ มันมืดมากทุกคนมันนึง หน้าจอผมมันสะท้อนแสง ไปไหนอะ ให้กูทำอะไรอะ โอ้ กูตกใจไม่ทัน ฉันฝันถึงไอ้บ้านเชี่ยนั่นอีกแล้ว แม่ง But soon Armin will go to it แต่ไม่นานอาร์มินก็จะไปที่นั่น ฮะ อะไรนะ Nine Childs Street ถนนเด็กเก้าคน ตัวอย่าง ขอบคุณที่เล่นตัวอย่างของเรา อ้าวเฮีย ออกงี้เลยเหรอ ผมต้องยอมเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะปิดนะฮะ <laughs> หมายถึงว่าปิดออกตรงนี้ดีๆ ไม่รู้มันกด exit แล้วมันจะออกไปหน้านั้นเลยนะครับ ออกแบบออกจากโปรแกรมไปเลย โอเคครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบ เกมหน้าอยากให้ทำอะไรก็ถ้าเกิดมีคนดูจริงๆก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม เกมนี้นี่ จริงๆคือมันไม่มีอะไรนะ ก็แค่ บรรยากาศน่ากลัวนะฮะ ผีไม่มีสักตัวนะครับ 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 มันโผล่มาให้เราระแวงเฉยๆแต่ว่านี่ก็แค่ Demo นะฮะ ฉะนั้นตัวเกมเต็มอาจจะมีอะไรก็ได้ อาจจะเล่นนะครับ หรืออาจจะไม่เล่นก็ได้นะครับ อันนั้นก็เรื่องของผมนะครับ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า